สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer's Sketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้เราจะมาดูปัญหาเลเวล 931 โจทย์บอกว่าถ้าเรามีรูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ที่แต่ละด้านของรูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่ภายใน เมื่อมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่ภายในแบบนี้ จะทำให้เกิดเป็นรูปดาวอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ถ้าความยาวรอบรูปของเจ้าดาวรูปนี้เนี่ยเป็น 70 เซนติเมตร อยากรู้ว่าความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าจะเป็นเท่าไหร่ คิดกันได้ไหมคะ คิดได้ไม่ได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยจากคลิปนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูที่เจ้ารูปดาวตัวนี้ เขาบอกว่าเส้นรอบรูปของรูปดาวตัวนี้เป็น 70 เซนติเมตร เส้นรอบรูปตรงนี้นะคะ มันก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เส้นด้วยกัน ซึ่งแต่ละเส้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วก็เป็นด้านของรูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาได้ว่าแต่ละด้านตรงนี้เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ จากการเอา 70 หารด้วย 14 เราก็ไปที่เมนูจำนวนนะคะ เลือกคำนวณ คำนวณ 70 หารด้วย 14 นะคะ นี่คือความยาวแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ จากนั้นเราต้องการทำให้ตัวนี้มันมีหน่วยนะคะ ก็คูณด้วย1เซนติเมตรเข้าไป จริงๆ แค่นี้เราก็ตอบได้แล้วล่ะค่ะว่ารูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยมันจะมีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่าด้านนี้ยาว 5 ด้านนี้ยาว 5 มี 7 ด้าน 7 5 ก็ 35 เพราะนั้นเราสามารถตอบได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้เราจะลองมาดูว่าถ้าเราจะสร้างรูปให้มีลักษณะแบบนี้ เราจะทำได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะสร้างความยาวด้านแต่ละด้านก็คือ5เซนติเมตรเราก็ลงจุด1จุดนะคะ แล้วก็เลื่อนขนานจุดนี้นะคะ ไปที่เมนูการแปลง เลือก เลื่อนขนาน เราเลื่อนขนานเจ้าจุดนี้ด้วยระยะทางที่เราคำนวณไว้คือ5เซนติเมตร และก็มุม0องศา จากนั้นสร้างส่วนของเส้นตรง เราได้ด้านแรกนะคะของรูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า จากนั้นเราจะมาดูว่า เราจะสร้างด้านที่2ด้านที่3ด้านที่4ด้านที่5ด้านที่6ด้านที่7อย่างไรนะคะวิธีการก็คือเราจะต้องหาให้ได้ว่าเจ้ามุมตรงนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรารู้สูตรมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมเราก็สามารถหยิบมาใช้ได้ แต่ถ้าเราไม่รู้ล่ะคะ เราไม่รู้สูตรว่ามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยมุมภายในมันเป็นเท่าไหร่เราจะหาเจ้ามุมนี้อย่างไร เราก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการที่จะหาเจ้ามุมนี้ วิธีการก็คือเราจะใช้วงกลมเข้ามาช่วยนะคะ เราก็สร้างวงกลมขึ้นมา1วงเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะคะจากนั้นทำการซ่อนจุด บังคับรัศมีตัวนี้ไปนะคะแล้วก็ลงจุดอิสระ1จุดบนวงกลมวงนี้ เราจะทำการหมุนเจ้าจุดนี้นะคะหมุนเจ้าจุดนี้ไปรอบๆวงกลมนี้ และเราจะหมุนด้วยมุมเท่าไหร่ เราก็ดูว่าเราต้องการให้มันมีกี่ด้านเราต้องการให้มันมี7ด้านเราก็จะหมุน7ครั้ง เราก็จะทำการคำนวณนะคะก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ มุมรอบจุดศูนย์กลางตรงนี้คือ360องศา เราต้องการหมุน7ครั้งก็หารไปด้วย7นะคะ ได้และมุมนี้นะคะจากนั้นดับเบิลคลิกจุดศูนย์กลางของวงกลมแล้วก็หมุนเจ้าจุดนี้นะคะไปที่เมนูการแปลงเลือกหมุน หมุนเจ้าจุดนี้ด้วยมุมที่เราคำนวณไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นหมุนต่ออีกทีหนึ่งค่ะ นี่ได้อย่างนี้นะคะ นี่เราจะเห็นนะคะนี่คือ นะคะ นี่คือมุมที่เราต้องการเห็นไหมคะเราก็ทำการวัดมุมตัวนี้ออกมาค่ะ วัดมุมตัวนี้ออกมานะคะ นี่เราได้มุมตัวนี้ออกมาแล้วว่ามุมตรงนี้ที่เราไม่รู้ว่ามันคำนวณยังไงแต่เราสามารถใช้เทคนิคนี้ในการที่จะหามุมตัวนี้ได้ จากนั้น เราก็ทำการดับเบิลคลิกจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางของการหมุนคลิกจุดนี้แล้วก็ส่วนของเส้นตรงไปที่เมนูการแปลงเลือกหมุนหมุนด้วยมุมนี้เลยนะคะหมุนด้วยมุมที่เราคำนวณไว้ตรงนี้ นี่แบบนี้ นะคะ จากนั้นเราจะทำการสร้างเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมเราก็ทำการหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ เราก็ได้ รูปเจ็ดเหลี่ยมออกมาเรียบร้อยนะคะ นี่เราได้รูปเจ็ดเหลี่ยมออกมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ที่อยู่ภายในรูปเจ็ดเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เราก็อาจจะใช้วงกลมเข้ามาช่วยนะคะ ก็คลิกสร้างวงกลมลักษณะนี้นะคะ จุดตรงนี้คือจุดที่ตัดกันของวงกลมทั้งสอง จุดตัดตรงนี้ก็คือจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ นี่ เราก็ได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่อยู่ในรูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่าแล้วนะคะ จากนั้นก็ซ่อนวงกลมไป แล้วเราก็ทำในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อได้เสร็จแล้วเราก็ทำการซ่อนวงกลมทั้งหมดนี้เลยนะคะ นี่เราก็ได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะทำการสร้างบริเวณภายใน เราก็สามารถที่จะสร้างได้นะคะ โดยการคลิกเลือก จุด ทั้ง 7 จุดตรงนี้ แล้วก็ไปที่เมนูการสร้างเลือกบริเวณภายใน จากนั้นก็ทำการวัด เส้นรอบรูปออกมานะคะ เราก็จะได้ 35 เซนติเมตร ตามที่เราคิดไว้เมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ละด้านตรงนี้ก็คือ 5 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น 7 ด้านก็คือ 35 เซนติเมตร นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับน้องๆหนูๆนะคะที่กำลังศึกษาโปรแกรม GSP กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องหนูเป็นเด็กดี เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ